เคยนึกภาพตามไหมครับว่าถ้าเกิดมีคนล้มหมดสติต่อหน้าเราเนี่ยเราจะทำยังไง คือทุกวินาทีตอนนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยแหละที่มันจะชี้เป็นชี้ตายได้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยครับ กับขั้นตอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานสำหรับผู้ใหญ่ ดูไปพร้อมๆ กันทีละสเต็ปเลย ใช่เลยครับ พอมีคนล้มลงหมดสติตรงหน้าปุ๊บคำถามคือ แล้วไงต่อ จะทำอะไรก่อนดี เรื่องแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกที่ทุกเวลาจริงๆนะครับ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือสิ่งที่เรากำลังจะมาดูกันในวันนี้ เป็นเหมือน guideline ให้เราทำตามได้ แม้ในตอนที่มันจะกดดันสุดๆก็ตาม โอเค มาเริ่มที่การตอบสนองแรกกันเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำทันที เอาละหลายคนพอเห็นคนล้มปุ๊บ ก็อาจจะคิดว่าต้องรีบพุ่งเข้าไปช่วยเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน จริง ๆ แล้วสเต็ปแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะ ก่อนจะแตะตัวผู้ป่วยด้วยซ้ำคือต้องเช็คก่อนว่ารอบๆตัวเราเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า ปลอดภัยสำหรับทุกคนทั้งตัวเราเองและคนอื่นๆด้วย สี่ สเต็ปนี้แหละครับ คือหัวใจของการเริ่มต้นเลย ต้องทำแบบเร็วๆ และชัดเจนเลยนะ หนึ่ง. เช็คก่อนเลยว่าปลอดภัย สอง. ลองเขย่าตัวแล้วก็เรียกดูครับ เพื่อเช็คว่าเขายังตอบสนองไหม สาม. ตะโกนดังๆเลยครับ ขอความช่วยเหลือ และ สี่ นี่สำคัญมากคือต้องสั่งการให้เคลียร์ไปเลย ชี้ตัวเลย คุณครับช่วยโทร หนึ่งหกหกเก้า แล้วไปหาเครื่อง AED มาให้หน่อย คือทั้งหมดนี้มันคือการ set up ระบบครับ สร้างทีมเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป โอเคครับ การประเมินใน สิบ วินาที นี่คือจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ พอเราเคลียร์พื้นที่แล้ว เรียกคนมาช่วยแล้ว ทีนี้แหละครับ เรามีเวลาแค่ สิบ วินาทีเท่านั้นเอง ย้ำนะครับ แค่ สิบ วินาทีที่จะเป็นช่วงเวลาตัดสินชะตาเลย ว่าเราจะต้องเดินไปทางไหนต่อในการช่วยชีวิตครั้งนี้ ใช่หรอครับ สิบ วินาที ย้ำอีกทีนะ ทั้งหมดนี้ต้องจบใน สิบ วินาที คือเราต้องใช้ประสาทสัมผัสหลายอย่างพร้อม ๆ กันเลยครับ ตาก็ต้องมองที่หน้าอก ดูซิว่ามันขยับขึ้นลงไหม หูก็แนบลงไปฟังเสียงลมหายใจ แล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยคลำหาชีพจรที่ข้างๆลำคอ ทั้ง สาม อย่างนี้แหละครับ มันจะให้คำตอบเราแบบเร็วที่สุดเลย ทีนี้มีจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆ และคนมักจะเข้าใจผิดกันนะครับ ก็คือเรื่องการหายใจเฮือกนี่แหละ คือถ้าเราเห็นคนเจ็บเขาหายใจแบบเฮือกๆหรืออ้าปากพะงาบๆเหมือนปลาขาดน้ำเนี่ย อย่าเข้าใจผิดว่าเขาหายใจปกตินะครับ อันนี้ไม่ใช่การหายใจปกติ แต่มันคือสัญญาณของภาวะหัวใจหยุดเต้นเลยแหละครับ เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติเหมือนกับว่าเขาไม่หายใจเลย และนี่แหละครับ คือทางแยกที่สำคัญที่สุดเลย ผลจากการคลำชีพจรเมื่อกี้คลำได้หรือคลำไม่ได้คำตอบนี้แหละครับ ที่จะกำหนดทุกอย่างที่เราต้องทำหลังจากนี้เลย เอาล่ะ มาดูกันครับว่า สอง เส้นทางนี้มันต่างกันยังไง มาดูกันที่วงจรการทำ CPR และการใช้เครื่อง เอ อี ดี นะครับ ซึ่งนี่ก็คือหัวใจหลักของการช่วยเหลือเลย เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ที่มันวิกฤตที่สุด แล้วก็เจอบ่อยที่สุดด้วย นั่นก็คือเคสที่คลำชีพจรไม่ได้ครับ นี่คือสัญญาณชัดๆ เลยนะ ที่บอกว่าเราต้องเริ่มปั๊มหัวใจหรือ CPR ทันที ใช่เลยครับ ประเด็นมันง่ายๆ แค่นี้เลย ถ้าใน สิบ วินาทีนั้นเราคลำชีพจรไม่เจอ ไม่ต้องลังเลเลยครับคำสั่งเดียว ชัดเจน เริ่มกดหน้าอกหรือ CPR ทันที โอเค พอเริ่ม CPR เราจะเริ่มด้วยการกดหน้าอก สามสิบ ครั้งนะครับ แต่แค่กดกดไปไม่ได้นะ หัวใจสำคัญของการกดให้มันมีคุณภาพเนี่ยคือต้องกดให้ลึกลึกประมาณ สอง นิ้ว แล้วก็ต้องกดให้เร็วด้วยครับ ในจังหวะประมาณ ร้อยถึงร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที คิดภาพง่ายๆ ก็คือเรากำลังทำหน้าที่แทนหัวใจเขาที่มันหยุดไปแล้ว เพื่อปั๊มเลือดไปเลี้ยงสมองนั่นเอง พอกดหน้าอกไปครบ สามสิบ ครั้งปุ๊บ ก็ตามด้วยการช่วยหายใจ สอง ครั้งครับ เพื่อเติมออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย จำง่ายๆเลยนะ อัตราส่วนทองคำเลยคือ สามสิบ ต่อ สอง กด สามสิบ เป่า สอง แล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆ ครับ เนี่ยแหละครับคือลูปพื้นฐานของการทำ CPR และในระหว่างที่เรากำลังปั๊มหัวใจอยู่นี่แหละครับ ในที่สุดตัวช่วยที่สำคัญที่สุดของเราก็มาถึง นั่นก็คือเครื่อง เอ อี ดี หรือเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัตินั่นเองครับ หน้าที่ของเจ้าเครื่องนี้ก็คือ มันจะวิเคราะห์คลื่นไฟฟ้าหัวใจให้เรา แล้วก็จะบอกเราเลยว่าต้องทำอะไรต่อ พอเราติดแผ่น เอ เอ ดี บนตัวผู้ป่วยปุ๊บเนี่ย เครื่องมันก็จะเริ่มทำงานของมันเลยครับ มันจะวิเคราะห์แล้วก็บอกผลออกมา ซึ่งเป็นไปได้ สอง ทางหลักๆ คือ คลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบนี้ช็อกได้ หรือแบบนี้ช็อกไม่ได้ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีสเต็ปต่อไปที่ต่างกันไปครับ โอเค มาดูทางแรกกันก่อน ถ้าเครื่องมันบอกว่าแนะนำให้ช็อกนะครับ เราก็ทำตามเลย คือทำการช็อกหนึ่งครั้ง แต่จุดที่สำคัญมากๆเลยคือ พอช็อกเสร็จปุ๊บ ต้องกลับไปกดหน้าอกต่อทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอเช็คชีพจรอะไรทั้งนั้น กลับไปทำ CPR ต่อเนื่องเลยอีก สอง นาที หรือจนกว่าเครื่องมันจะบอกให้เราหยุดเพื่อวิเคราะห์อีกรอบ แล้วถ้าเป็นอีกทางล่ะ ถ้าเครื่องมันบอกว่าไม่แนะนำให้ช็อก เราก็ต้องไม่ต้องช็อกครับ แต่สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร คือกลับไปทำ CPR ต่อทันทีเป็นเวลา สอง นาทีเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงจะช็อกได้หรือไม่ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดและต้องทำเหมือนกันก็คือ การทำ CPR อย่างต่อเนื่องนี่แหละครับ เอาละครับ นั่นก็คือทั้งหมดสำหรับเคสที่คลำชีพจรไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาย้อนกลับไปที่ทางแยกตอนแรกกันหน่อยจำได้ไหมครับตอนที่เราประเมิน สิบ วินาที แล้วจะเกิดว่าผลมันออกมาอีกแบบล่ะ คือเราคลำชีพจรได้ สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปเป็นยังไง มาดูกันครับ ใช่ครับ นี่คืออีกสถานการณ์ที่เป็นไปได้เลยนะ คือตอนที่เราเช็ค สิบ วินาทีแรกเนี่ย ผู้ป่วยไม่ตอบสนองก็จริง แต่พอคลำชีพจร เอ้า ยังมีชีพจรอยู่ แต่เขาไม่หายใจ หรือหายใจแบบเฮือกๆ ซึ่งเคสแบบนี้เนี่ย วิธีการดูแลก็จะแตกต่างออกไปเลยครับ ในเคสแบบนี้นะครับแปลว่าหัวใจเขายังเต้นอยู่แต่สมองกำลังขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือ หนึ่ง. ช่วยหายใจอย่างเดียวพอครับ หนึ่ง ครั้งทุกๆ หก วินาที สอง. คอยเช็คชีพจรซ้ำทุก สอง นาทีเลยนะ และถ้าจู่ๆชีพจรมันหายไปเมื่อไหร่แล้วก็เราต้องสลับโหมดไปทำ CPR ทันทีเลยครับ อ๋อแล้วก็จะมีกรณีเฉพาะอย่างเช่น ถ้าสงสัยว่าเกิดจากการใช้ยาโอปิออยด์เกินขนาด ก็อาจจะต้องพิจารณาให้ยานาล็อกโซนร่วมด้วยครับ ทีนี้คำถามที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วเราต้องทำไปถึงเมื่อไหร่ จะหยุดได้ตอนไหน คำแนะนำที่เป็นทางการเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า เราต้องทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีทีมแพทย์ขั้นสูง หรือทีมกู้ชีพ มาถึงแล้วรับช่วงต่อจากเราไป หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ จนกว่าผู้ป่วยจะเริ่มฟื้นตัวครับ เช่น เริ่มขยับตัว ลืมตาอะไรแบบนี้ และทั้งหมดนี้แหละครับคือขั้นตอนที่เป็นมาตรฐานสากลเลย ความรู้แบบนี้มันไม่ใช่แค่สำหรับหมอหรือพยาบาลนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนเลย เพราะใครๆก็สามารถเป็นคนแรกที่ยื่นมือเข้าไปช่วยได้คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อก็คือ ไม่ใช่แค่ตัวเราที่พร้อมไหมนะ แต่คือชุมชนรอบๆตัวเราแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่บ้านหรือตามที่สาธารณะต่างๆ เนี่ย มีความพร้อมกันแค่ไหน เรารู้ไหมว่าเครื่อง เอ อี ดี ที่ใกล้ที่สุดมันอยู่ตรงไหน เพราะการเตรียมพร้อมเนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการมอบโอกาสครั้งที่สองให้กับชีวิตของใครบางคนได้เลยนะ